นะฮะ เชิญน้องไบร์ทครับ
<laughs> คิดไม่ออกเชิญน้องไบร์ทก่อน
เพราะว่า <laughs> ไปน้องไบร์ทก่อนฮะ นะครับนะฮะ ข้างล่าง
อ๋อ
แรกๆใช่ไหมเดี๋ยวพอกลางวันขึ้นมา
เหลือสักแป๊บก็หลับแล้วเงียบแล้ว
<laughs> ไม่ได้หลับตังค์หมด นะกรี๊ดใหญ่เลย จริงเหรอ
อืม
แล้วน้องไบร์ทไปเขาไม่ได้ไม่เนาะ
อะไรนะฮะ
น้องไบร์ทไม่ยุ่งพวกนี้นะอย่าไปทำนะ
โอ้ยไปไม่เล่นครับเรื่อง
ไม่เล่นตอนเนี้ยนะฮะกลางคืนเนี่ย
<laughs>
น้องไบร์ทนั่งสับพับพับพับเลย
วันนี้เตรียมมาไม่กี่หมื่นเอง
เฮ้ย
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาแจกแฟนคลับเหรอ มาแจกแฟนคลับใช่ไหม
อ่า เอามา
ไปไม่ถูกเลย
<laughs> เอามา เอามาไม่รู้เอามาทำไม
เออ
ตอนแรกกะเอาไปจ่ายค่าเทอม
แต่ต้อง ไม่ <laughs> โอ้โห เรียนโรงเรียนอะไรอ่ะเรียนที่ไหนฮะรังสิตม.รังสิต
รังสิตครับ
นะครับ
แต่ลืมไปเขาจ่ายทางธนาคารครับ ก็เลยฝากมาม่ามา
เดี๋ยวให้แม่โอนไปให้ให้แม่โอนไปให้ สักพักนะครับอีกสักพักเดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว นะครับนะฮะได้ไป พักผ่อนชิลๆกับน้องไบร์ทกันนะครับที่เกาะไม้ท่อนเนี่ยเราใช้เวลาที่เกาะเนี่ยประมาณ8ชั่วโมงเลยน้องไบร์ทนะครับนะฮะ
สามหรือเปล่าไม่ได้ยินสามนะ
3พอ ประมาณ3นะครับวันนี้ก็อาจจะเลทหิวข้าวกันหรือยังครับ
โอ้พอทีนี้ดังเชียร์ดูดิ
เห็นไหม น้องไบร์ท เขาบอกว่าน้องไบร์ทน่ารักไหม เสียงเบาเพราะหิวเดี๋ยวดูน่ารักพอหิวหิว
เออใกล้เคียงใกล้เคียง
โดยเฉพาะประจูข้างหลัง นะฮะหิวนะครับเดี๋ยวต้องขอประทานอภัยทุกท่านแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวถึงท่าเรือก็นั่งเรือจากท่าเรือลำลึกเนี่ยประมาณสัก15นาทีนะครับผมนะนั่นเองแต่เวลาอาจจะเร็วไปเราจะไปวนรอบเกาะนะครับ2รอบนะครับก็ถึงที่เกาะไม้ท่อนประมาณสักนะฮะ50นาที
อ๋อ
เราเล่น15นาทีแบบพอไปถึงก็เดี๋ยวให้ทานข้าวเลยแล้วกันเนาะนะครับน้องไม้หิวไหมครับ
ครับ ยิว
ไว้แล้วนะ
ไว้ยังไงก็ได้ไว้อะไม่กินก็ได้กินก็ได้
ใช่ไหม
ใช่
ให้แฟนคลับอิ่มก่อนใช่ไหม
ประมาณ
แล้วบอกอันโด ข้างหลังก่อนข้างหลังก่อน
เราต้องอิ่มพร้อมกันไง
อิ่มพร้อมกันใช่ถูกต้อง
อ่า
นะครับให้แฟนคลับมีความสุขเรามีความสุขไหมไว้
มีความสุขมาก
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าแฟนคลับมีความทุกข์อ่ะ
เราทุกข์มาก
เราก็ ถ้าตอบเราสุขนี่ดีนะ เห็นไหมนะครับนะ
ความสุขทุกคนคือที่หนึ่งนะครับผม อ่า
ครับผมนะฮะถึงแล้วนะครับตรงนี้ในส่วนของท่าเรือนะครับนำเรือของเราถึงแล้วครับนะฮะในส่วนของชุด ต่างๆที่ชุดมิกกี้จะเปลี่ยนไปเล่นน้ำมีไหมครับมีใครไม่เล่นน้ำไหมฮะ บิกินี่เลย เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนตรงท่าเรือนี้เลยครับเป็นขาสั้นสบายๆรองเท้าแตะนะครับผมนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราจะแจกในส่วนของยาแก้เมาด้วยนะครับผมนะฮะ นะครับ คนละ5 เม็ดไปเลยนะฮะ <laughs> มีใครเมาเรือไหมครับมีใครแบบโอ้โหไม่ไหวเลยนะครับเอาต้องทานตรงนี้เลยครับจะได้เกิดปฏิกิริยาอย่างรวดเร็ว นะครับนะ ทานก่อนเลยครับ น้องไม้เมาเรือไหมครับ
ไม่เมาฮะ
ไม่เมาเรือเมารักอย่างเดียว
ใบแพ้รถตู้
อ๋อ ก็คือรถตู้นี่คือนั่งไม่ได้เลย
มันต้องนั่งหน้าสุดนะฮะ
อ๋อใช่ใช่ <laughs> ขนาดนั้นเลย นะครับ เพราะว่าจากนี้ไปแป๊บเดียวเองนะครับนะฮะไม่เหมือนที่เกาะตาชัยเกาะตาชัยพรุ่งนี้เนี่ยเรานั่งเรือเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับนะฮะระยะทางไกลวันนี้แค่15 นาทีก็ถึงแล้วเราอยู่